พอดีว่าผมได้รับสายรายงานมาว่ามีคนให้ข้อมูลนะครับว่าผมเนี่ยไปให้ข้อมูลกับทางฝ่ายเลขาหรือว่าเจ้าหน้าที่ของท่านประธานว่าผู้นำฝ่ายค้านได้ประธานประสานในการขอเลื่อนระเบียบวาระการโหวตนายกรัฐมนตรีออกไป ขอบคุณท่านประธานครับ เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรในฐานะที่เป็นอดีตประธานกรรมาธิการชุดติดตามงบประมาณชุดใหญ่ครับท่านประธานท่านประธานครับก่อนที่จะเข้าสู่ในเรื่องของเอ่อการรายงานเล่มรายงานผลการศึกษาฉบับนี้นะครับเนื่องจากว่าผมเองเพิ่งได้รับสายเมื่อสักครู่เมื่อ หนึ่งถึงสอง นาทีที่ผ่านมาอาจจะขออนุญาตนำเรียนท่านประธานตามข้อเท็จจริงแล้วก็ขออนุญาตด้วยความเคารพที่อาจจะต้องนำเรียนหน้างานนะครับพอดีว่าผมได้รับสายรายงานมาว่ามีคนให้ข้อมูลนะครับว่าผมเนี่ยไปให้ข้อมูลกับทางฝ่ายเลขาหรือว่าเจ้าหน้าที่ของท่านประธานว่าผู้นำฝ่ายค้านได้ประธานประสานในการขอเลื่อนระเบียบวาระการโหวตนายกรัฐมนตรีออกไปผมขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับก็อยากจะให้ท่านประธานเนี่ยได้ดำเนินการต่อในส่วนนี้นะครับตามที่ได้มีการบรรจุระเบียบวาระไปแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงอาจจะพิจารณาดูว่าพรุ่งนี้เนื่องจากมีกฎหมายหลายฉบับนะครับแล้วก็มีในเรื่องของญัตติสำคัญก็คือการโหวตนายกรัฐมนตรีนะก็ดูว่าทำอย่างไรที่จะทำให้สาวพวกเราเนี่ยสามารถพิจารณาทุกอย่างได้อย่างครบถ้วนครับขอบคุณท่านประธานมากนะครับ ท่านประธานครับ ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ผ่านมานะครับที่เป็นสถานการณ์สำคัญของประเทศที่ผมเองก็ได้นำเสนอว่าพวกเรามองว่าวิธีในการผ่าทางตันแก้วิกฤตสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศก็คือในเรื่องการเดินหน้าเข้าสู่การยุบสภารวมถึงการเปิดทางไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับข้อเสนอทั้งสองข้อหลักๆนี้ที่ผมได้นำเสนอไว้ว่าเป็นการผ่าวิกฤตวิกฤตทางการเมืองอย่างไรนะครับข้อเสนอในเล่มรายงานฉบับนี้นะครับนั่นก็คือในเรื่องของร่างพรบวิธีการงบประมาณว่าด้วยการปฏิรูประบบงบประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นการผ่าทางตันให้กับระบบราชการไทยฉันนั้นเช่นเดียวกันนะเป็นร่างกฎหมายที่ผมเชื่อว่ามีความสำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งของพ่อแม่ต่อพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะที่ทำให้วันนี้เนี่ยผมเองอยากจะมารายงานเล่มรายงานฉบับนี้ด้วยตนเองนะครับท่านประธานครับผมเองต้องขอขอบคุณนะครับท่านคณะอนุกรรมาธิการทุกท่านรวมถึงคณะที่ปรึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอาจารย์ปกป้องจันวิทย์นะครับผู้ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญที่ทำให้การจัดทำเล่มรายงานฉบับนี้ออกมาจนเป็นผลสำเร็จ ตามที่ท่านประธานคณะกรรมาธิการคนปัจจุบันนะครับท่านสุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิได้กล่าวสรุปไปแล้วนะครับว่าเนื้อหาสาระสำคัญในเล่มรายงานฉบับนี้เนี่ยประกอบไปด้วยห้าด้านด้วยกันซึ่งผมเองก็จะมามาลงในรายละเอียดเพิ่มเติมสักเล็กน้อยใช้เวลาประมาณเอ่อไม่เกินสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาที นะครับท่านประธานครับประการแรกในเรื่องของข้อเสนอที่เราอยากจะว่าพรบงบประมาณต่อจากนี้ในมุมมองของพวกเราตามเล่มรายงานฉบับนี้นะครับควรจะต้องหมายถึงงบประมาณรายได้ งบประมาณรายจ่ายและหนี้สาธารณะรวมถึงภาระทางการคลังอื่นของรัฐทั้งหมด ไม่ควรหมายถึงเฉพาะคำว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีแบบที่เราพิจารณามาทุกๆปีครับ เวลาที่รัฐบาลเสนอร่างพรบวิธีวิธีเอ่อพรบงบประมาณรายจ่ายเข้ามาเนี่ยก็จะมีชื่อเขียนไว้ชัดว่าเป็นพรบ งบประมาณรายจ่ายประจำปีอย่างเดียวเท่านั้น ในมุมมองของพวกเรานะครับการมองเห็นสุขภาพทางการคลังอย่างรอบด้าน นะครับแล้วก็เพื่อที่จะสร้างในเรื่องของกลไกนะครับในการถ่วงดุลตรวจสอบนะครับแล้วก็มีความยึดโยงกับสภาผู้แทนราษฎรของพวกเราเนี่ยฝ่ายบริหารควรจะต้องเสนองบประมาณเข้ามาที่ผูกพันไปถึงในเรื่องของการประมาณการรายได้แล้วก็ภาระทางการคลังอื่นของรัฐด้วย นะครับนอกเหนือจากนี้เรายังมี เงินนอกงบประมาณอื่นๆนะครับความหมายของเงินนอกงบประมาณก็คือเงินที่อยู่ในกระเป๋าของหน่วยงานของรัฐอื่นๆนะครับที่ในปัจจุบันเนี่ยสภาของพวกเรายังมองไม่เห็นนะครับซึ่งเป็นจำนวนเงินที่มากมายมหาศาล นะครับถามว่ามีจำนวนเงินเท่าไหร่ ในปัจจุบันเนี่ยมีรายจ่ายนะครับนอกงบประมาณสูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สภาผู้แทนราษฎรของเราของพวกเราเนี่ยควรจะต้องสามารถตรวจสอบได้อย่างรอบด้าน หรือวิธีเวลาที่เราพูดถึงหนี้สาธารณะครับท่านประธาน ในปัจจุบันก็ไม่ได้หมายถึงหนี้ของภาครัฐทั้งหมดนะครับเพราะยังมีภาระทางการคลังอื่นๆของรัฐนะที่ยังไม่ได้ถูกรายงานอยู่ตามบทนิยามของพรบหนี้สาธารณะซึ่งมีมูลค่าอีกกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท เป็นเงินจำนวนมากมายมหาศาลนะครับที่พวกเรามองว่าการเสนอนะครับพรบงบประมาณประจำปีต่อสภาเนี่ยไม่ควรที่จะหมายถึงรายจ่ายอย่างเดียวเท่านั้นนะครับควรจะต้องเสนอมาทั้งการประมาณการรายได้รายจ่ายและก็ภาระทางการคลังอื่นของรัฐอย่างรอบด้านด้วย เอ่อท่านประธานครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมสำหรับในเรื่องของเอ่อการจัดทำงบประมาณแบบรวบยอดหรือที่เราเรียกกันว่า consolidated budget นี้อยู่ใน ร่างพรบวิธีการงบประมาณที่แนบท้ายเล่มรายงานฉบับนี้ครับอยู่ในมาตราที่สิบนะครับที่เรามีการระบุบทบัญญัติไว้อย่างชัดเจนนะครับนอกจากนี้เรายังมีการกำหนดให้รัฐบาลจะต้องเสนอเอกสารและรายงานต่อสภาเพิ่มเติมอีกในหลายๆเรื่องนะครับที่ผมเองยังไม่ขอลงในรายละเอียดขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านลองศึกษาดูจากเล่มรายงานฉบับนี้ก็จะเห็นนะครับ ในส่วนประเด็นที่สองครับในเรื่องของกลไกในการกำกับวินัยการเงินการคลังที่อ่อนแอ นะครับตอนนี้เนี่ยเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องยกระดับนะครับกลไกต่างๆอย่างเช่นสภาผู้แทนราษฎรของพวกเรานะครับรวมถึงสำนักงบประมาณของรัฐสภาหรือที่เราเรียกกันว่า พี บี โอ เนี่ยนะครับให้สามารถ มีอำนาจมากขึ้นนะครับหรือว่ามีกลไกมากขึ้นในการกำกับนะครับในเรื่องของวินัยการเงินการคลังของฝั่งรัฐบาลได้ นะครับกลไกแรกที่เราจะมานำเสนอเพิ่มเติมนะครับซึ่งอยู่ในเล่มรายงานฉบับนี้แล้วเนี่ยเราเรียกกันว่า pre-budget statement นะครับหรือ pre-budget debate ถามว่า คำว่า pre-budget statement หรือ pre-budget debate หมายถึงอะไรนะครับหมายถึงว่าเป็นกระบวนการขั้นตอนหนึ่งนะครับที่รัฐบาลเนี่ย จะต้องเข้ามากล่าวถ้อยคำแถลงต่อ รัฐสภานะครับหรือว่าต่อสภาผู้แทนราษฎรในการเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อขอรับฟังความคิดเห็นจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก่อนที่จะมีการจัดทำคำของงบประมาณเข้ามานะครับท่านประธานครับในระบบปัจจุบันเวลาที่สสของพวกเราเนี่ยจะได้เห็นร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรือเล่มขาวคาดแดงจริงๆเนี่ยก็กินเวลาไปถึงประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับตอนที่รัฐบาลเนี่ยได้จัดทำร่างพรบออกมาจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเล่มขาวคาดแดงเนี่ยมาเสนอสู่สภาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับหลังจากนั้นเนี่ยสสของพวกเราก็จะ ตัดปรับลดงบประมาณในชั้นกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยได้เล็กน้อยมากนะครับหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถปรับลดไปเพียงได้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองซึ่งถือว่าเป็นการปรับเล็กปรับน้อยนะครับได้แค่เล็มนิดๆหน่อยๆสุดท้ายแล้วเนี่ยการพิจารณาของพวกเราที่ใช้ทรัพยากรของสภาอย่างมากมายมหาศาลไม่ว่าจะเป็นค่าเบี้ยประชุมค่าแอร์ค่าอาหารต่างๆนานานะครับรวมทั้งวิสามัญชุดใหญ่และทุกอนุออกมาเนี่ย ผมคิดว่าเป็นการทำงานที่อาจจะได้ไม่คุ้มกับสิ่งที่เราได้ผลลัพธ์ออกมานะเพราะเราสามารถเปลี่ยนแปลงพรบวิธีการเอ่อพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยออกมาได้น้อยมากนะครับจึงเป็นที่มาที่เราได้เสนอนะครับ ตัวมาตรายี่สิบแปดและก็มาตรายี่สิบเก้า นะครับตามพรบวิธีการงบประมาณที่อยู่ในเล่มรายงานฉบับนี้ที่เราชื่อตั้งชื่อกันว่าเป็นกระบวนการ pre-budget statement นะครับหรือว่า pre-budget debate ที่ตั้งแต่ต้นปีงบประมาณใหม่ นะครับก่อนที่รัฐบาลจะเริ่มกระบวนการในการ รวบรวมคำของงบประมาณจากหน่วยรับงบประมาณเข้ามาเนี่ยนะครับรัฐบาลจะต้องมาเปิดอภิปรายทั่วไปในสภาผู้แทนราษฎร นะเพื่อที่อะไรเพื่อที่ให้รัฐบาลเนี่ยมานำเสนอว่าการประเมินทิศทางของเศรษฐกิจมหภาคนะครับที่นำมาสู่กรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีมีการประเมินไว้อย่างไรนะแผนการคลังระยะปานกลางอะไรต่างๆมีการทบทวนมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง รวมถึงมาแถลงในเรื่องของยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณ นะครับตอนนี้เนี่ยเรามีหกยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณที่ถ้าลงไปดูย้อนหลังทุกๆปีเนี่ยเราจะพบว่าตัวเลขนะครับที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณในแต่ละยุทธศาสตร์เนี่ยแทบจะเหมือนเดิมทุกๆปี ผมยกตัวอย่างยุทธศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม นะครับที่ได้รับแทบจะต่ำสุดในบรรดาหกยุทธศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงใดๆเลย นะครับและถ้าเราไปลองดูในทุกๆยุทธศาสตร์ย้อนหลังมาหลายๆปีเนี่ยเราจะเห็นว่าสัดส่วนของงบประมาณที่ได้รับแทบจะเหมือนเดิมทุกๆปี นะครับสิ่งที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าวิธีการจัดทำงบประมาณในปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลใช้กระบวนการที่ให้ส่วนราชการประจำเนี่ยคิดขึ้นมาอย่างเดียวคือ bottom up ขึ้นมาอย่างเดียวจากล่างขึ้นบนอย่างเดียวนะวิธีการจัดทำงบประมาณที่ถูกต้องที่พวกเราได้ไปศึกษามาจากต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี เนี่ยนะครับเขาทำแบบ แฮมเบอร์เกอร์นะครับก็มีทั้ง top down แล้วก็ bottom up ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เสียงของสภาของพวกเรามีความหมายนะครับก็คือในช่วงต้นปีงบประมาณใหม่รัฐบาลเข้ามาให้ถ้อยแถลงนะครับถึงในเรื่องของยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณในปีถัดไปนะครับว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับยุทธศาสตร์ด้านไหน จะเป็นด้านความมั่นคงจะเป็นด้านการพัฒนามนุษย์จะเป็นด้านสิ่งแวดล้อมจะเป็นด้านอะไรก็แล้วแต่ นะครับแล้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสามารถที่จะให้ความเห็นได้ นะว่าสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละปี รัฐบาลควรจะต้องให้น้ำหนักนั่นก็คือให้กรอบวงเงินฮะให้ตัวเลขซีลิ่ง นะครับในแต่ละยุทธศาสตร์การจัดสรรเนี่ยมากหรือน้อยแตกต่างกว่ากัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ ทางสสของพวกเรานะครับสามารถจะให้ความเห็นต่อรัฐบาลได้ตั้งแต่ช่วงต้นปีงบประมาณก่อนเริ่มกระบวนการจัดทำงบประมาณนั่นเองนะครับนอกจากนี้เรายังสามารถที่จะเสนอที่เราเรียกกันว่ามาตรการเชิงนโยบายนะครับอย่างเช่นผมลองยกตัวอย่างสั้นๆนิดเดียวครับท่านประธาน เราเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลได้แถลงในเรื่องของการเดินหน้า Cloud First Policy ความหมายก็คือไม่ต้องให้หน่วยงานของรัฐไปซื้อ Data ทำ Data Center หรือว่าซื้อเซิร์ฟเวอร์มาตั้งเองโดยเปลี่ยนจากวิการวิธีการซื้อเนี่ยไปเป็นการเช่าใช้ แต่ไม่ว่ารัฐบาลจะแถลงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลผูกพันผูกมัดทางกฎหมายสุดท้ายเนี่ยส่วนราชการก็ยังคงสอดไส้นะครับแล้วก็ตั้งงบประมาณในการตั้ง Data ทำ Data Center เองซื้อเซิร์ฟเวอร์เองเข้ามาอยู่อย่างนั้นนะครับสิ่งที่พวกเราปรับปรุงนะครับในพรบวิธีการงบประมาณซึ่งอยู่ในเล่มรายงานฉบับนี้นะครับก็ทำมีการบทบัญญัติลงไปนะครับถึงคำว่ามาตรการเชิงนโยบายที่มีผลผูกพันนะครับที่จะต้องทำให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับตั้งงบประมาณขึ้นมาตามข้อสังเกตของพวกเรานะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมย้ำอีกหนึ่งครั้ง นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายภาพใหญ่ กรอบงบประมาณซีลิ่งนะครับแต่ละยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณในแต่ละด้าน รวมถึงข้อเสนอมาตรการเชิงนโยบายเป็นสิ่งที่สสจะสามารถให้ข้อคิดเห็นต่อรัฐบาลได้ตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ แล้วเป็นหน้าที่ของรัฐบาลว่าจะรับฟังหรือไม่รับฟังข้อคิดเห็นของพวกเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างไร เพื่อที่จะเอาข้อคิดเห็นนั้นส่งต่อไปยังหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการตั้งคำของงบประมาณขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเมื่อร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับถูกเสนอเข้าสู่สภานะครับ พวกเราเองก็จะได้มีหน้าที่ในการอภิปรายนะครับบอกถามรัฐบาลได้ว่าข้อสังเกตที่พวกเราให้ไปตั้งแต่ตอนต้นก่อนเริ่มกระบวนการจัดทำงบประมาณกับร่างพรบงบประมาณที่รัฐบาลเสนอเข้ามาเนี่ยนะครับมีการปรับปรุงเหมือนหรือสอดคล้องต่อข้อคิดเห็นที่สภาได้ให้ไว้อย่างไรหรือไม่ นะครับอันนี้ก็คือในส่วนที่เราต้องการเพิ่มนะครับอำนาจของสภาในการกำกับ ในเรื่องของงบประมาณทำให้เสียงของสภามีความหมาย รวมถึงในการที่เรามีบทบัญญัติเป็นครั้งแรกนะครับในมาตรา สิบสอง นะครับในร่างพรบวิธีการงบประมาณที่ยกระดับการทำงานของ พี บี โอ หรือสำนักงบประมาณของรัฐสภาเป็นครั้งแรกที่อยู่ในกฎหมายในระดับพระราชบัญญัตินะครับ ประเด็นต่อมาประเด็นที่สามนะครับก็คือในเรื่องที่ทางท่านประธานกรรมาธิการท่านสุรเชษฐ์ได้พูดไว้ในเรื่องของงบประมาณฐานอดีตนะครับที่จะเปลี่ยนไปสู่งบประมาณฐานศูนย์เพื่ออนาคตนะครับท่านประธานครับเราทราบกันดีอยู่ว่าระบบงบประมาณที่ดีเนี่ยต้องตอบโจทย์ของประเทศที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละปีนะครับสิ่งที่พวกเราแก้นะครับอยู่ในเล่มรายงานฉบับนี้ก็คืออยู่ในมาตราที่ยี่สิบเจ็ดนะครับของร่างพรบวิธีการงบประมาณที่เราได้เสนอไป นะก็คือในเรื่องของการใช้ระบบที่เราเรียกกันว่า top down budgeting นะครับหรือว่าการทำ ceiling นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาเราถามสำนักงบประมาณว่าตกลงคุณมี ceiling หรือไม่นะครับมีกรอบ วงเงินงบประมาณขั้นสูงสำหรับแต่ละหน่วยรับงบประมาณหรือเปล่าเราก็จะมักมักจะได้รับคำตอบว่าไม่มีแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกส่วนราชการรู้กันดีอยู่ว่ามี แล้ว ceiling นั้นจะไม่เคยเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมทุกปีครับเวลาเราไปเปิดเ, เล่มนะครับเอกสารงบประมาณรายจ่ายประจำปีย้อนหลังเนี่ยเราจะเห็นว่างบประมาณที่ได้รับการจัดสรรลงไปในแต่ละหน่วยรับงบประมาณเนี่ยจะค่อนข้างคงที่คงเดิมเสมอนะครับในมาตรายี่สิบเจ็ดนะครับเราเขียนไว้ค่อนข้างชัด นะครับว่าการส่งข้อมูลคำของงบประมาณ นะครับจากหน่วยรับงบประมาณขึ้นมา ให้กับรัฐบาลเนี่ยจะต้องส่งคำของบประมาณขึ้นมาต่ำกว่าซีลิ่งเท่านั้น นะครับการการที่ระบุไว้ชัดเจนว่าให้ส่งขึ้นมาต่ำกว่า ceiling ขั้นนั้นเท่านั้นเนี่ยนะครับมีประโยชน์อย่างไรนะครับมีประโยชน์ที่บอกว่าต่อจากนี้นะครับหน้าที่ของสภาที่ให้ความเห็นต่อรัฐบาลและ หน้าที่ของรัฐบาลในการกำหนดนะครับกรอบการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยคือการให้น้ำหนักความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาของประเทศในแต่ละด้านปีหน้าจะให้เรื่องสาธารณสุขมากหน่อยปีหน้าจะให้ปัญหาเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมมากหน่อยว่าไปครับอะไรมากน้อยกว่ากันแล้วสิ่งที่หน่วยรับงบประมาณแต่ละหน่วยจะทำก็คือจัดทำโครงการเสนอคำขอขึ้นมาต่ำกว่าซีลิ่งที่รัฐบาลกำหนดไว้ นะครับด้วยกระบวนการแบบนี้นะครับเป็นกระบวนการที่ทำให้ผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจ ว่าตกลงแล้วโครงการใดที่จะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อไม่ได้อยู่ที่สำนักงบประมาณนะฮะแต่อยู่ที่หน่วยงานเจ้าของโครงการเพราะเขาเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดว่าโครงการไหนจะตอบโจทย์ในเป้าเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาประเทศในปีนั้นและเขาเลือกโครงการเองว่าโครงการไหนที่เขาเสนอขึ้นมาซึ่งต้องต่ำกว่าซีลิ่งที่ให้ไว้ ต่างจากระบบงบประมาณปัจจุบันนะครับที่ สำนักงบประมาณเป็นผู้เดียวในประเทศนี้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจว่าโครงการใดจะได้ไปหรือไม่ได้ไปต่อเป็นเพราะว่าระบบงบประมาณในปัจจุบันของเราเนี่ยที่บอกว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีแต่ละปีกรอบวงเงินอยู่สามล้านล้านบาทแต่หน่วยงานต่างคนต่างขอเพราะกลัวไม่ได้ฮะเขาก็ขอมาเผื่อไว้ก่อนเยอะๆขอเข้ามาหกล้านล้านแล้วสำนักงบประมาณเป็นผู้มีอำนาจแต่เพียงผู้เดียวในประเทศนี้ในการเลือกตัดจากหกล้านล้านให้เหลือสามล้านล้านนะครับเพราะนั้นการที่เราเปลี่ยนกระบวนการวิธีการงบประมาณแบบนี้ให้เป็นไปตาม ประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างประเทศในกลุ่ม โอ อี ซี ดี ที่เขาใช้ระบบ Top Down Budgeting เนี่ยจะเป็นการปฏิรูประบบงบประมาณไทยครั้งใหญ่ที่ทำให้เราเดินหน้าสู่การจัดทำงบประมาณแบบฐานศูนย์ได้นั่นเองนะครับประเด็นต่อมาประเด็นที่สี่ในการแก้ไขระบบธรรมาภิบาลอ่อนแอนะครับอยู่ในมาตราที่สิบเอ็ดนะครับในร่างพรบวิธีการงบประมาณแนบท้ายรายงานฉบับนี้นะผมไม่ใช้เวลาเยอะสรุปโดยสั้นๆก็คือเราต้องการให้มีการเปิดเผยข้อมูลงบประมาณอย่างโปร่งใสผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับประเด็นสุดท้ายนั่นก็คือในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้จ่ายงบประมาณนะครับเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเปลี่ยนบทบาทสำนักงบประมาณจากเดิมที่เป็นคนคิดแทนคนอื่น นะครับเปลี่ยนเป็นบทบาทให้เขาเป็นผู้ประเมินผลงานคนอื่น ดังที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าเราเอ่อออกแบบระบบงบประมาณใหม่โดยนำเอาในเรื่องของ Top Down Budgeting มาใช้บางส่วนเนี่ยนะครับเพราะนั้นต่อจากนี้สำนักงบประมาณจะไม่ใช่คนคิดโครงการแทนหน่วยงานหน่วยรับงบประมาณแล้วว่าโครงการใดจะได้ไปหรือไม่ได้ไปต่อแต่เขาต้องเปลี่ยนบทบาทตัวเองเป็นคนประเมินผลลัพธ์ครับ ว่าในแต่ละปีที่แต่ละหน่วยรับงบประมาณเสนอโครงการขึ้นมาอยู่ภายใต้กรอบซิลลิ่งและ เสนอขึ้นมาบอกว่าเป็นไปตามเป้าหมายของรัฐบาลเนี่ยตกลงแล้วสำนักงบประมาณต้องเป็นผู้ประเมินว่าการจัดทำโครงการต่างๆเหล่านั้นตอบโจทย์ได้ผลสัมฤทธิ์หรือไม่นะครับข้อเสนอทั้งหมดนี้นะครับที่ผมได้บอกไปนะครับลงในรายละเอียดทั้งห้าข้อเป็นข้อเสนอที่ผมเชื่อว่าเป็นจุดตั้งต้นของการปฏิรูประบบงบประมาณไทยนะครับเพราะพวกเรายังมีหน้าที่ในการแก้ไขกฎหมายอื่นๆอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐพรบหนี้สาธารณะนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือพรบจัดซื้อจัดจ้าง นะครับรวมไปถึงกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติอื่นๆเพื่อปฏิรูประบบงบประมาณไทยนะครับอย่างรอบด้านที่สุด ท่านประธานครับในขณะที่วันนี้ประเทศไทยจำเป็นต้องมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อทำให้ประเทศของเราเดินหน้าสู่ประชาธิปไตยเต็มใบอย่างไรพวกเราก็จำเป็นที่จะต้องมีพรบวิธีการงบประมาณฉบับใหม่เพื่อทำให้ระบบราชการไทยตอบสนองความต้องการของประเทศของประชาชนฉันนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านประธานที่ให้เวลาผมในที่ประชุมสภานะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนสมาชิกจะสนับสนุนเล่มรายงานฉบับนี้รวมถึงสนับสนุนร่างพรบวิธีการงบประมาณที่แนบท้ายอยู่ในเล่มรายงานฉบับนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้นำฝ่ายค้านครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ